โอเคฮะกราบสวัสดีทุกคนนะอยู่กับผมเองช่อง Seek Channel นะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ map อะไรนะสิริ
Untitled Attack on Titan.
นั่นแหละ ซึ่งไอ map นี้มันจะเป็น map จำลองการฆ่าไททันนั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาพาทัวร์ map นี้กันว่าเล่นยังไง เริ่มจากโหมดแรก เอ๊ะรีวิวของกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็ gear shop นี่ก็จะเป็นการสุ่มเกียร์นะ มี common rare epic legendary mythical นะ skin shop นี่ก็ซื้อดาบนะ แพงสุดก็ นะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เป็นล้านนะ perk shop perk shop นี่น่าจะเพิ่มความสามารถนะ เพราะไม่อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นม้านะ นี่ม้านี่สวยสุดเลย ผมใช้อยู่ AFK นี่ก็ถ้าคุณเข้าไปแล้วมันจะเป็นการ AFK เอาเงินนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปดู นี่เลย ก็100โกจะได้ มันก็จะได้ประมาณ ก็เวลา5นาที100โก แต่ถ้าเกิดใช้พรีเมียมก็5นาที150ประมาณนี้เลยตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปทัวร์อีก น่าจะมีอีกนะ เมื่อกี้เดินถึงไหนละ ถึง AFK เนาะ เดินไปดู ก็จะจับ แล้วผมก็จะเจอกับอาร์มินนะ อาร์มินน่าจะเอาพลังของเจ้าตัวของ Colossal Titan ได้นะ ผมดูก่อน กดปุ่มไหนนะ ปุ่มนี้ป่ะ เนี่ย อันนี้ถ้าถามว่าเอาพลังไททันยังไงก็นี่เลย game pass ก็มีอะไรต่างๆไททันลิง Warhammer ไททันเต็มเลย ส่วนไททันปกติเหรอ ถ้าเป็นไททันปกติ เป็นพวกไททันเอเลนนี่ก็ น่าจะ rebirth ประมาณ5รอบมั้ง จำไม่ได้ นะ เอาว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่โหมดแรกกันก่อน โหมดง่ายสุด free roam นี่เลย อ๋อใช่ ลืมเลย ถ้ามีคนถามว่าผมเอาปีกมาจากไหน มันจะเป็นเอฟเฟกต์นะ rebirth เอา เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อน นี่เกียร์ก็ผมได้มานะ นี่ออร่า นี่ปีกผมใช้อยู่ ต่อไปโหมด free roam อันแรกเลย ซึ่งตัวของโหมด free roam เนี่ยก็น่าจะเป็นการฆ่าไททันแบบพาทัวร์แบบ เดี๋ยวผมพาทัวร์แล้วกัน มา แหลกๆหน่อยนะ รอสักแป๊บ โอเคถ้าใครเล่นในคอมอันนี้ผมบอกแค่เฉพาะในคอมนะผมเบาเสียงก่อนเสียงดังไป โอเค กด E ก็จะเป็นการยิงสลิงพุ่งไปทางอีกทางนะอันนี้ก็ไททันนะ นี่กด E ก็จะพุ่งไปกดถ้าแล้วกด E ควบคู่กับ D ไปด้วยมันก็จะ ควบคุมไปทิศทางได้ ตัว Q นะ ถ้าเกิดแล้วกดคู่กันมันก็จะ ประมาณนี้เลย ที่ก็ไททันนะ โหมดต่อมาก็จะเป็นโหมดของเจ้าตัวบอสนั่นเองซึ่งบอสนี่จะเป็นบอสแอนนี่นะ เอ้ยเลือกด่านได้นะอันนี้ผมจำผิด ผมจะทำการเลือกสู้กับบอสเลดี้ที่ผมไม่เคยสู้ อันนี้เคยสู้นะเดี๋ยวผมจะรีวิวแค่โหมดเดียวนะ ผมเลือกสู้กับ แอนนี่แล้วกัน ไป มีเพื่อนจะมา ปล่อยเขาไป จะมาไหมเอ่ยพ่อหนุ่ม น่าจะมานะ นี่เขายืนแล้ว โอเคน่าเข้ามากับเรานะ ถ้าผ่านก็ดีแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เรามาถึงแล้วอะไรนะเพลงโอเคเงียบเงียบใช่ไหม หยุดกันเงียบกัน โอ้ยผมต้องรอจนกว่ามันจะล้มนะอันนี้ก็ให้จัดการก่อน นี่ล้มแล้วนะผมก็จะรีบจัดการ โซลูก็จะง่ายๆนะ ว่าไอ้นี่มันช้า ดูละ ดูนี่ครับ ล้มแล้วนะ เอาไงอะไรวะ เฮ้ยกระโดด ไม่ชิบไปโดน เราก็จะการให้รอบๆไปก่อนนะ ก็ระวังตอนที่มันตื่นมานะเพราะถ้ามันตื่นมาคือมันจะโจมตีทันทีก็ระวังด้วยนะ ก็จะการให้รอบๆไปก่อนเดี๋ยวมันจะเข้ามากวนเรา ไม่ชิบละดาบไม่ได้เติม ต่อไปอันนี้หรือวันที่นั้นผมจะรออันนี้มา ตรงนี้นะมันจะได้รอดทางง่ายๆ อันนี้ก็ลองมาลงได้เลยนะ แค่นั้นแหละ แล้วก็ตีกันไปที่ถ้ามันจะโผล่มาโคตรเยอะ เดี๋ยวผมปรับกราฟิกนี่นะทุกคน แค่นี้พอนะ ไม่แหลกเนาะ เอาสลิงไม่ถึง เอาตายเรียบร้อย เดี๋ยวเพื่อน อันนี้เพื่อนจะไหวไหมเอ่ย เพื่อนน่าจะยืน AFK ให้อันนี้โดนตีตายไปนะ เพื่อนไม่น่าไหวหรอกดู เอาว่าโหมดนี้สำเร็จไปนะ ถ้าชนะก็ได้เงินนะ มา โหมดอะไรต่อดี บอส แล้วก็ mission ใช่ โหมด mission โหมด mission นี้ก็ถ้าเล่นคนเยอะๆนี่ก็จะผ่านง่ายนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู พอเล่นเบสก็ตามเพื่อนไปนะ อัดมา4 นาทีละ หรือ8 นาทีวะ เมื่อกี้บวกกัน โอเค ก็รอนะทุกคน อ๋อใช่ แล้วก็เวลาคุณรอคุณห้ามกระโดดนะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่พาวาร์ปคุณไป กดบวกไปแล้ว กดบวกไปแล้ว โอเค เว้ยชิป อันนี้เราเสียไปแล้วนะหนึ่ง ก็ต้องระวังหน่อยนะ ไม่ให้เราโดนจับอีกเพราะงั้นเราตายแน่ โห ตัวอะไรวะเนี่ย อะไรง่ายๆแล้วทุกคน ตัวใหญ่นี่ก็จัดการไปเพื่อนนะ เผื่อเพื่อนมันจะฆ่าไม่ได้ อันนี้แก้ผมใกล้หมดแล้วนะ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะการ์ดเพราะแก๊สอะมันเอาไว้วิ่งตอนสุดท้ายได้ ไม่เป็นไรหรอก แต่คือซัดใช้ไปแล้วนะ คูลดาวน์80 วิ เนียนจัด เอาหมดแล้ว ตอนนี้เพื่อนกำลังจัดการ ตาย จบครับ หมดนี้ก็จบไปแล้วเนาะ50 ตัว 937 โอเค เดี๋ยวเรากลับ กันเลยดีกว่า โหมดต่อมาโหมด wave นะก็จะไม่พูดอะไรมากเลยผมจะไม่เข้าด้วย โหมด wave หรือว่าจะเข้าดีวะ เอ้ย ไม่เข้าดีกว่าแต่ผมเข้าไปแค่แป๊บเดียวนะ 30 วิที่ผมจะคูณ2ไปนะ เฮ้ยมีเพื่อนรู้สึกมีเพื่อนมาเข้าด้วยว่ะ YT Gamer 2เอ้ยต้อง2ต้อง2เดี๋ยวค่อย2ก็คือเจ้าตัวโหมดเวฟเนี่ย ถ้าถามว่ามันทำอะไรได้ เดี๋ยวทุกคนดูนะ โหมดเวฟเนี่ยคือมันจะสามารถ มันจะอะไรวะ คือโหมดเวฟเนี่ยไททันมันจะเยอะไปทุก wave แล้วก็ถ้าเราตายเราก็ต้อง ถ้าเราเล่นคนเดียวเพื่อเราก็ต้องหวังพึ่งเพื่อว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่า ประมาณสัก5ด่านมั้งที่ผมจำได้ เดี๋ยวเราเล่นไปก่อนแล้วกันเพราะมีเพื่อนเขารู้สึกว่าคนโหดเขามาเล่นด้วย เอาเป็นว่าผมน่าจะข้ามไปเยอะอยู่นะจากช่วงนี้ผมน่าจะข้ามไปตอนที่ผมโดนกินเลยแหละ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดต่อนานเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเงียบๆหน่อยนะเพราะเดี๋ยวผมจะใช้สมาธินิดนึง โอเคนะ แต่อาจจะพูดบ้างแหละ อ๋อใช่เดี๋ยวผมจะบอกให้วิธีการฆ่าพวกไททันคานี่ก็ง่ายๆนะ ให้เราตีตรงบริเวณคอมันอะแล้วก็เราจะตีทะลุไปได้เลย ตรงบริเวณคอนี่ก็แบบ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเนี่ย ตรงเนี้ย คือสมมติมันคานอยู่ในตรงเนี้ยที่ผมใช้เครื่องขยายสามมิติชี้อยู่ ใช่ โชะเพื่อนใช้อันติไปแล้วนะ แล้วก็จะให้เพื่อนเขาคุมตรงนี้ไป เดี๋ยวเราจะไปอีกทางหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ป้ามเข้าไปเลย ก็ถ้าใครไม่ติดก็ ถ้ามันจะตาบอดแน่นอน เว็บที่5แล้วนะ ถ้าท่านแปะตัวนี้ที่ชื่อผมติดเลย ไม่ติด ชิวๆนะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตายตรงนี้นะ คือเอาง่ายๆนะคือถ้าเราไม่ตายเลือดฐานมันก็หมด ผมเติมแก๊สอะไรพวกนี้ก่อนนะ เวฟ6อันนี้ไททันวิปริตเริ่มมาแล้ว เอาตัวนี้ปล่อยมันไป ต่อไปเอาอีกทางนี้แล้วกันเพื่อจะหยิบตรงนี้ เดี๋ยว ยังไม่ตัวโดนฮะโอเคเรียบร้อย90วินะ ถ้าผมไม่110นี่ผม rebirth แล้ว ถ้าว่า rebirth ดีหน่อยมันก็เอาเอฟเฟกต์อะไรได้แล้วก็ถ้าผม rebirth ครบ5รอบผมแปลงร่าง
เฮ้ย โอเค skill สู้ชีวิตหายไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปร้านกันไหนวะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาตี 2:15 นาทีนะ wave ที่18เหนื่อยเหลือเกิน เกือบโดน ถ้าเมื่อกี้โดนไปนี่ผมว่าผมน่าจะไม่รอดนะเพราะเพื่อนมันก็น่าจะกำลังจัดการอีก ครึ่งนึงอยู่ คุณไม่กระโดดกัด โอเค เติมของเรียบร้อยแล้ว เพื่อนหาที่นั่นเจอไหม น่าจะว่าเพื่อนจะเอ้ยผมเจอแล้ว สวยชาร์จเพื่อนได้ขอโทษนะ เฮ้ยโดน ผมบายแล้ว ตาบอดไป แล้วเพื่อนมาตรงนี้ทำไมเราไปโอ้โหเพื่อนตาย ไม่เป็นไร เพื่อนถือว่าเขาช่วยเราอยู่ ชิบไม่โดนได้ไงวะ เมื่อกี้ฟันตาบอดไปหนึ่ง เพื่อนเรา รอแป๊บ wave ที่20ก็จะยากขึ้นมากๆมีกี่ตัววันนี้26ตัว25 26เอาว่าชนะแล้วว่าตีไป25ตัวแล้วกัน
อุ้ยชิปชิปชิปเพื่อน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  ชก จากวันนี้70 ปีทำไมเกมมันยาวจัง เพื่อนเรามันตายยังวะ ตายจริงดิ <gasps> ไม่นะ มันตายยังวะ น่าตายแล้วมั้ง แต่จังหวะท่านไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยลดเลย โอ้ยจบสักทีทุกคน โอ้ยฆ่าไป 405 ตัว ได้ตังค์มา 9,318 เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมว่าก็น่าจะมีแค่นี้นะ แม่งไอโหมด wave นี่นะ เดี๋ยวผมช่วยดู ไอโหมด wave เนี่ยมันกินเวลาผมไปเกือบชั่วโมงทุกคน เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีก เอาเป็นว่าผมมีตังค์ 14,000 กว่า เดี๋ยวเรามา rebirth โชว์กันหน่อย โอเคทุกคนผม rebirth ตอนนี้หน้าจอผมค้าง โอเค เอาว่า เดี๋ยวผมดูก่อนผมได้อะไรมาโอเคทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย อ๋อใช่แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะ